มีเรื่องอะไรอะ รายได้ใช่ รายได้ก็น้อยลงเพราะว่าคนไม่กล้า ค่อยมาตัดอะไรเงี้ยประมาณ ก็กังวลเกี่ยวกับรายจ่ายใช่ เพราะว่าเราเช่า สถานที่ใช่ปะเช่า เนี่ยก็ต้อง มันก็มีความกังวลนะว่าจะมีจ่ายไหม แล้วภาระอื่นๆอีกอะรายจ่ายอะ ก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจนะ แล้วก็ ว่า มีความปลอดภัยในการใช้บริการ เพราะว่าของเรามีมาตรการรักษา ดูแลอยู่แล้วปลอดภัย